สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้เรากำลังส่งไฟล์ vdo ขายใน Depositphotos นะคะ ซึ่งตัวนี้ปกติเราจะส่งทาง FileZilla นะคะ แล้วก็คราวนี้อัปโหลดไปแล้วยังไม่ขึ้นเลยนะคะ หรือว่าอาจจะขึ้นช้านะคะ แต่จริงๆก็ขึ้นช้าจริงๆด้วย <laughs> เราเพิ่งเห็นตอนที่เอาไฟล์มาอัปโหลดในเว็บไซต์นะคะ เราเปลี่ยนทางเส้นทางการอัปโหลดมาเป็นทางเว็บไซต์แล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขายอมรับด้วยนะ เราก็ลอง add เข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปกดตรงคำว่าอัปโหลดนะทำเหมือนภาพปกติเลยค่ะนะ เหมือนภาพนิ่งเลย แล้วเขาก็วิ่งวิ่งไปเป็นสีเขียว เราก็เออได้ด้วยเฮ้ แล้วก็ลองไปดูตัวเข้าระบบเนี่ย done นะ เออ เรียบร้อยเลยใช้งานได้ค่ะทุกคน <laughs> เสียงประทัดเด็กเล่นออกพรรษา เออ อ่ะ มา คราวนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ เราก็ไป refresh ที่ตัวเว็บก่อนนะ refresh มา ก็จะรอสักพักแล้วก็เห็นเลข1ไอตัวที่เราส่งไปเมื่อกี้เป็นวิดีโอ เราก็ลองเข้าไปที่แถบวิดีโอนะคะ ก็จะเห็นเลข1แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เลข1ตัวนี้คือของ FileZilla หรือว่าไอตัวอัปโหลดจากเว็บนะคะ แต่มันก็ใช้ได้แหละ แล้วพอคราวนี้เรากรอกอะไรเสร็จตรงนี้เสร็จนะ ก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมาเหมือนกันเลยนะ ก็ปรากฏว่าเออ นะ ยังไงก็อัปโหลดได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ทั้ง FileZilla กับเจ้าตัวเว็บ